สนับสนุนโดย player ณ เมืองแห่งหนึ่ง ที่โคตรจะแคบ มีชื่อว่า เมือง player เป็นเมืองเล็กๆที่ปราศจากไททัน เพราะไททันมาเมื่อไหร่ มันแตกทุกที โดยไอ้ปืนใหญ่ด้านบนนี่ มันบรรจุอย่างไว เพื่อที่จะระเบิดหัวของไททันทุกตัว แหลกกลายเป็นปุ๋ยผง โอเค ไททันใหญ่ทุกตัวได้ถูกกำจัดทั้งหมด แล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่สงบสุขแบบหลายปี หลายปีสุดๆ โคตรหลายปีเพราะดูคนเดียวโคตรน้อยเลย ส่วนมากจะเป็นประชาชน แต่ว่าทหารนะ เดดหมดแล้ว แล้วกำแพงของเมืองบางมาก อย่างบางเลยดูดิ ไปดูประชาชนด้านในกัน เฮ้ยเพื่อนเราคิดว่าไอ้เมืองเนี่ยมันสงบสุขสุดแล้วนะ เออจริงเพื่อนมันปราศจากไททันมากเลย ปราศจากมาก ไม่มีไททันตัวไหนจะบุกรุกได้ บุกรุกปื้มนะ แตก แตกเลย แตกหมดเลย แล้วพวกนี้ก็จะชอบ teleport ไปที่เมืองใหญ่ เพราะไปดูความสกปรกรกเริงที่มาจากไอ้พวกไททัน ชอบ teleport ไป ที่ teleport ไปเนี่ยเพราะมันค้าง โอเค ทำความรู้จักไอ้ปืนอันนี้ดีกว่า ปืนนี้มันก็คือมันเป็นปืนที่ยิงไททันมากี่ตัวละ หลายตัวละ ประมาณ 2-3 ตัว 2-3 ตัวสุดๆเลย ความแรงของมันอยากจะพูดเหลือเกินว่ามันแรงมาก มันเป็นปืนเลเซอร์ขนาดใหญ่ ที่โคตรจะใหญ่เลย โอ้โห เท่านี้เอง มันถูกสร้างขึ้นโดยผู้คนที่พบเศษเหล็กขนาดยักษ์ที่มาจากไอ้พวกไททันที่มันทำตกไว้ ไททันที่อยู่ในเมืองที่มันชอบ teleport ไปตลอด มันจะพบไททันหลายตัว แต่ว่ามันไม่ทำลายเมือง เพราะว่าที่บวกไปแล้วเมื่อกี้ว่า เมืองที่มัน teleport ไปมันเละด้วยไททันขนาดยักษ์ โอเค ปืนนี้มีชื่อว่า ปืนกำจัดไททัน 10,000 โอเค ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไปกันต่อ แล้วในสนามก็จะเป็นที่ซ้อม ที่ซ้อมสำหรับมือใหม่ที่ หรือไอ้พวกนักท่องเที่ยวที่ไม่มีกำแพงเมือง หรือว่าไม่มีเมือง มีแต่กระท่อมเล็กๆที่ถูกไอ้พวกไททันเหยียบเป็นประจำ เหยียบแบบเละเป็นขี้แบน โอเค จะฝึกแบบเนี้ย จะฝึกฆ่าโจรที่ชอบขโมยรถ ถ้ามันไม่สะใจก็ดึงขามันแล้วก็ ถ้ามันไม่ตายก็หักตัวมัน โอเค อันดับที่สอง อันที่สองก็คือ มันจะมีไททันมหึมาหลายตัวอยู่ด้านนอกกำแพง หลายตัวที่คอยทำลายกำแพงบางๆเน่าๆตัวนี้ให้ได้ แต่ไม่รู้ว่า ไอ้ปืนทำลายไททัน 10,000 มันอยู่ด้านล่าง ความประสิทธิภาพของมันโคตรแรง จนกำแพงต้องแตก แล้วดูสภาพของไอ้พวกไททัน เละไม่เหลือซาก ดูดิ โอ้โห ทำความรู้จักเฉยๆ แต่วันเสาร์มันจะเป็นหนัง หนังสั้นๆ หนังสั้น โอเค ไม่ต้องพูดอะไรมาก ปะ บ๊ายบาย แค่ทำความรู้จัก